โอเค สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับ Jeng Legacy เช่นเคย อยู่กับเป๊ส ผมอาจจะอาจจะอัพแคมเอ้ย อาจจะอัพ เอ้ย อาจจะอัพ คลิปนี้ช้าหน่อยนะครับ เพราะว่า คลิปมันเยอะเกิน เกิน ก็คือลงวันละสัปดาห์พอก็เลย ทำคลิปหมกไว้แล้วก็ สัปดาห์นี้ก็เลยจริงๆทำนานแล้ว แต่ว่าเพิ่งลงไง อืม อาจจะดูงงๆ แต่ก็ไปดูกันในเกมกันเลยนะครับผม ไม่ต้องสนอะไรอ่ะ เปิดตัว โอ้โห นี่แมนยูเจอซิตี้ บอกเลย ตึงๆ และดึงดาว ไปครับศึกชิงห้าสิบทอง โอ้โห เดินมาก็โดนตัดเลย เฮ้ย เนี่ยเป็นไร ใจเย็น ใจเย็นฮาแลนด์ ปัดไปทิ้งไปก่อน ฮาแลนด์ไม่ใจยงใจเย็นกันเลยก็คือจะใส่กันอย่างเดียว จะว่า เอ้ย เดอะบอย ดึงตัวประกบไป เต็มหัว โอ้โห ดีนะไม่ขึ้น ดีนะไม่คนยืน โรนลโด ลุยดีอะไรอะโรนลโด ใจเย็น สวย โอเดนการ์ด ยกสวยๆลูกนี้ให้โรนลโด สวย ถึงถึงก่อนถึงก่อนโรนลโด นี่ เจอท่านี้มาหน่อยฟิบแฟลบฟลักกึก ท่าอะไรวะเกินหรือเปล่า สวย โรนลโดใส่ซ้าย โอ้โหจาน บอลไปไหนอ่ะ ใจเย็นยังมีแก้ตัว จะกลัวอะไร แก้ตัวจะกลัวอะไร แก้ตัวจะกลัวอะไรแก้ตัวจะกลัวอะไร โอ้โหอาโน อาโนเล่นท่าเยอะมากอาโนเล่นท่าเยอะมากอาโนไม่จ่ายอาโนยังไม่จ่ายอาโนอาโนโอ้จ่ายมาแล้วครับ อาเล่นโดนดักไว้ โอลิงกัดจ่ายไป เดอะบรอยโอ้โหไม่ทันว่ะจาน ค่อยๆเล่นดิ ค่อยๆเล่นดีละฮาเล่นโอ้โหไม่ทันได้ไงวะอุ้ย ฮาเล่นไม่ทันได้ไงอ่ะก็คือ บ้าบอ ร่างใหญ่แต่ใจเล็กก็เปล่า ไปมาโอ้โหไม่ผ่านอีก เฮ้ย โอ้โหเรียบเรียบร้อยร้อยไม่มีใครบอลอยู่ไหนบอลหายไปไหนอ่ะเกมแม่งบั๊ก โดนเลยหนึ่งประตูต่อศูนย์จากฟิลโฟเดนจากฝั่งซิตี้ กูงงเลย เหลืออะไรโรนัลโดโรนัลโด จับบอลแล้ว เหลืออะไรอ่ะ โอ้ หนัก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 อันนี้หนักละ โหแย่งยากจังวะเออบอกแย่งยากแย่งได้เลยแม่งเกมแม่งรู้รู้จริง อันนี้เกมรู้จริง ไม่ถึงแต่ยังถึงโอเดกาดอยู่หรือเปล่า เรียบร้อยหัวแตก สวยพี่สวยตอนนั้นยังได้นะครับ อยู่เฟกซ์โอ้โหอะไรวะบอลแม่งไม่ติดขาเลย ฮะบอลบอลมันไม่ติดขาเลยแล้วฮาแลนด์อย่างนี้วิ่ง ผมกลัวมาปิดเฉยเลยฮาแลนด์ ถ้ากูไม่ออกมาปิดเมื่อกี้นะมีสกอร์กันเกิดขึ้นแล้ว แต่ตอนนี้เหมือนจะ หาบอลไม่เจอ บอลอยู่ไหน โอ้ยใจเย็นใจเย็นทดหนึ่งนาทีจานเปล่าจานจานโอ้โหหลุดมาได้อย่างนี้สิวะโอ้ยติดเซฟ ติดเซฟของเพียเตอร์เช็ค จบกันไปในครึ่งแรกนะครับผม มาต่อครึ่งหลังเลย ไหม โอเดนกาดจังหวะนี้ ยกสวยๆฮาแลนด์ โอ้โหติดเซฟ อาจารย์จะบ้าตาย อะไรกันเนี่ย ผมเนี่ย ไม่เข้าใจเลยจริงๆโอ้โหโฟเดนแม่งก็ผิว เออผิวอะไรนักหนา ลูกนี้โรนัลโดใจสวยมาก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  และจังหวะนี้โอเดการ์ดหัก จ่ายให้โรนัลโดลูกสูงไปโคก เหลืออะไรอะเดอะบอยตามซ้ำอ่ะไป ของจริงไม่ติงนัง โรนัลโดขึ้นเทคมีไฮ หนักแล้ว จากข้างล่าง ใจเย็นท่านผู้ชมบอกจะเอาลูกสามเลยหรือเปล่าโรนัลโด ลูกขยันต้องให้แกจริงๆ เว้ย ใจเย็นนำอยู่ใจเย็นใจเย็นๆโอ้โหใจติด กูจะว่าโอ้โห อื้อหือ ออกมาก่อน ใจเย็นๆดีโรนัลโด เอาไม่ล้ำโอ้ล้ำเฉย จานทำไมไม่เป่าตั้งแต่แรกครับ อย่างนี้คุณก็งงกันทั้งสนามมาดิ เออ มาตินิลี่โอ้ยโอเดงการไม่เอาบอลอีกแล้วอื้อหืออะไรวะ อุ้ย โอ้ สองประตูต่อสองเลย อะไรวะแม่งเอ้ย งงกับ คนไทยไว้ใจกันได้ไงเนี่ยอุ้ยหนักละ จ่ายไปจ่ายไปอ่าสวยๆอย่างนี้ อย่างเล่นท่าอยู่โรนลโดอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว อีกนิดเดียวจริงๆนะครับไม่เป็นไร คนไทยไว้ใจกัน โอ้โหจานคนไทยอะไรแล้ว เรียบร้อยเลยดิ โดนนำครับเสีย ค่าเฉลี่ยเกินร้อย อืม แย่แล้วแบบนี้ ใจเย็นดีฮาแลนด์ ใจเย็น เออ มาดียกสวยๆครับเออร์ลิงเออร์ลิงเออร์ลิงมาที่เออร์ลิงแล้ว เรียบ สามเท่าชิวเชล ฮ่าโอ้หนัก ก็สามเท่าอะครับ เอ้ยสามเท่าเหรอสามเท่าเหรอโรนลโด โอ้ย ยกไปดี เอ้ย โอ้โหล้ำอีกแล้ว ทำไมต้องล้ำด้วยอ่ะโรนลโดยืนดีๆหน่อยดิครับพี่ จ่ายสวยทุกลูกอ่ะ มาลงมาล้ำอะไร งง เว้ย โอ้โหเคยเหลืออุ๊ยเซฟเฉย เซฟเฉยเลยจาน อะไรมันยิงไม่ดีไงเมื่อกี้ ถ้ายิงดีก็น่าจะเรียบร้อยกันแล้วปิดเกมปิดหน้าจอปิดคอมไปเลย What the fucker ใจเย็นดิอุ๊ย เป็นไว้เป็นไว้วิ่งวิ่งแล้วโยนสวยๆให้โรนัลโด เคยเหลือ เอาจาน โอ้โห โดนจิ้ม จะบ้ามิงโดนจิ้ม จิ้มได้ไงวะ จิ้มได้ไง โอ้ยนาที โอ้โหยังหลังได้สวย จานเปล่าครับจานเปล่า สวย ไปเจอกันทดเวลาบาดเจ็บเลยแล้วกัน <laughs> ตัวก็หมดอายุไขแล้วซาร่าไป เออ โกลเด้นเนี่ยใช้ได้เลย ไหนลองซิกับบิกันไรอ่ะไม่ฟิตนะ เออ เชีย ลุยดิครับโบโบ ต้องบรรจงหน่อยแล้วครึ่งหลังอ่ะบรรจงหน่อยแล้วบรรจงร้อยเป็นมาลัยโหหนัก ปับ ใจเย็น บอลไม่ผ่านเลยวะเฮ้ย พาสไม่ผ่านเลยอ่ะพาสไทม์มาดิ รออะไรเอ้ย โอ้เซฟ อะไรวะมิ่งเซฟเฉยมิ่งสุดจัดเมื่อกี้ปีเตอร์ เช็คโว้ยอุตส่าห์ชมเกือบโดนแล้วไม่ล่ะ สาชมจะชงจะเช็คอะไรมาดูกันดีๆมาดูกันดีๆแล้วสโมฮาเลตซาลาหนึ่งหนึ่งกับทางด้านของโก เคยเหลืออะไรล่ะชิวๆกันไปดิสี่ประตูต่อสามอ่ะปิดสกอร์กันเลยได้ป่ะ โบโบ แต่อย่าเพิ่ง ไว้วางใจไปครับ ลูกนี้ถ้ายิงลูกนี้ไว้วางใจได้อยู่ไม่ได้ครับ มุซาบายี มุสมันอ่านว่าอะไรวะช่างแม่ง แต่ซาร่ายิงหนึ่งประตูนะแค่นั้นแหละเช้าเช้า โอ้ยนำอยู่ลูกค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นเขาเรียกค่อยๆเล่นเคลียร์ โอเค มาต่อกันอีกสิบห้านาที โอ้โหทางนั้นยี่สิบสองผมยิงแปดเอง ก็ รอดูกันนะครับ ผมว่า สถานการณ์ยังไม่แน่ไม่นอน อันนั้นก็จะเอา ทางเราก็สู้ไม่ได้เอ้ยอะไรเนี่ย ใจเย็นดิ ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ใจเย็นค่อยๆเล่นค่อยๆเล่น ออกออกออกเจอกะลีไม่ได้หรอกสวย ไปกันเลยสิ วะ โอ้โหยกอะไรอ่ะ แย่แล้วไหม โอ้โหจ้า โอ้โหสี่เท่าเลยสงสัยจะเป็นจุดโทษหรือเปล่า คนดูบอกสงสัยจะเป็นจุดโทษหรือเปล่า ผมบอกไม่ใช่จุดโทษนะครับ ไม่ใช่อย่างแน่นอน ไม่ใช่ ไม่ใช่ เออไม่ใช่จุดโทษ นั่นแหละ เฮ้ยโอ้โหยิงออกเฉย เออร์ลิงบราวน์ฮาลัน ชื่อนี้เสียไม่ได้เลย นี่เสียไม่ได้ อ๋อ ดูสองนาทีวะอุ้ย เฮ้ยทำไมตัวมัน โอ้โหใจสวยมากอุ้ย ซาก้า อื้อหือ แล้วหมดเวลาแล้วด้วย โอ้โห แพ้เฉยเลย อาทีบาปท้ายเกมครับ ก็แพ้ไปในนั้นนี้ ไอ้บ้าเอ้ย แพ้ไม่ได้ยังไง ไอเราก็สู้ตั้งใจเล่น โอ้โห ก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแพ้เป็นพระชนะเป็นไหม งงเลยฝันดีครับเตง